สวัสดีค่ะ Somying Channel เด้อจ้าวันนี้สิพา แม่พาพ่อแล้วก็หลานสาวมากิน กินแบบของทะเลนะคะมันก็จะมีกุ้งสดแล้วก็ปลาหมึกลวกแล้วก็กุ้งลวกเด้อจ้ามากินนำกันเด้อจ้าเอากินเลยกินเลย
มา มาแบบแซ่บอยู่ตัวนี้
เอากินได้แล้ว
อ่า
เออสวัสดี
กินกินกิน
พ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกันเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยค่ะ
อ่ากิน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 
เออ มามากินน้ำลูกสาวเด้อบานมื้อนี้เด้อ เออ น้องแป้งกินบ่เออ
บอกกินยัง
แบบแซ่บมันมีแต่ตัวใหญ่
อืม อืม หวาน อืม
โอ้
อืม
โอ้ครับ
อืม
ยำปวดปวดเลย
โอ้ เนี่ยสนายยิ่งอยู่
นี่คือแก่ความผมว่า
อืมน้องแป้งกินแซ่บแห้ง
อืม
เด้อน้องแป้ง
ไม่เข้าใจเนี่ย
แซ่บบ่
อืม
อืม อืมสมกับรอคอยอยู่เนาะ
อ้าว
<laughs> ว่าเฮียก็สารเอา
เพื่อจะได้กินบ่
อืม
อืมน้องแป้งเพื่อจะได้กิน
อืม
ถ้ากินจน
สองหยดแล้วเนี่ย
อืมมันถึงรอคอยมาหอดมาถึงแล้วกินให้มันคักๆแซ่บ บ่
อืมบอกอิ่มแล้วบ่
บ่
<laughs> คือว่ายิ้ม
ก็จะคุย คำใหญ่ตัวโต ยำกรุบกรุบดี โอ้ยถึงใจ
อืม
แซ่บหลาย
ทั้งแซ่บทั้งนัวบ่
อืมน้ำท่วมปุยด้วย
โอ้ย อืม
อืมมีแต่น้องกินผู้เดียวกินกุ้งสด นี่น้ำเอาไปหลาย
โอ้หลานหน่อยคักคือกันตัว
โอ้น้องแป้งก็แซ่บคือกันอุ้ย ไหนเลย
อืมมันคักลูกเลย
บ่โดนก็บ่ได้มา
อืมมาแล้วมาเลย
ลงคลิปจักเทื่อ
แล้วมา
อืม
อ๋อ
อืม
ยังอยู่กินอีกครับเลย
โดนไปได้ละลูกเอ้ยมันได้มันลงคลิปจักเสีย
ยังอยู่กินน้ำอีกอยู่นี่มื้อนี้
โดนอยู่
มื้อนี้กินข้าวอิ่มแล้ว
อืม
มันกินบ่ได้หลายปานใด ต่อไปนี่เอาเต็มที่เลยล่ะ
อืม
โอ้ย โฆษณามาทาน
เอาไปได้เออ
โอ้ยแซ่บปานนี้
กินให้มันเบิดในเถาเอ้ย
โอ้ย
น้ำจิ้มเปรี้ยวพอดีแซ่บเนาะ
อ๋อ
แซ่บบ่ หืม บ่
แซ่บเนาะเอาลงแป้ง กินปลาหมึกป่ะ
อืมเป็นให้ง่าเอาห้าเอา แซ่บเพิ่น
เดี๋ยวเด้อให้ลูกตามก่อนโอ้ย
เด้อ
เอาใหม่เอาใหม่
ช่วงนี้อาหารทะเลหลาย
อืม
เนื้อตัวใหญ่
อืม บอกกินเป็นแต่แสบมันดิหนาบูดใส่กล่องแล้ว
อืมน่ายิ้มยิ้มเลยบ่
เออ ยิ้มหรือยังจ้ะ อืม
แซ่บบ่กุ้ง
อืม
มันยิ้มใจๆเลย
อืมน้ำน้ำแข็งไง
อืม
ไอ้เรื่องน้ำมันกินไม่หลายนะ
อ๋ออืม
เอาสอนมาสดหามันคืออยู่
แป้งกินปลาหมึก
ของสดเนาะ มันตอนแซงจิ้มหลาย
กุ้งเอาอยู่บ่ เศร้าบ่กุ้งเอากุ้งบ่เอาอยู่บ่กุ้ง นั่งเรียกอืม
หวาน
หวานอยู่แหละ
กุ้งก็มีตัวใหญ่ กินกุ้งได้บ่
อืม
แบบแซ่บเลยพี่น้องเลย
อร่อย
กุ้งแบบใหญ่เลย แซ่บหวาน
หวานจ่วยนะ
อืม
โอ้ยน้ำหน่อยกินเป็นน้ำน้ำหน่อยไปน้ำ
บนไปเกือบบ่ทันบ่เหมือนเกือบเบิดบ่
อืมเกือบเบิด
อืมคนหลายเด้มื้อไปตลาดหลาย
แม่คือบ่กินอันใหญ่ๆอันแม่พ่อเพิ่นอันใหญ่ๆหนวดเพิ่น
โอ้ยยังไม่ได้
เออหนูสิกินสดเบิดละเด้อ
คนน้อยกินคำน้อยตัวนี่ นี่บ่กินคำใหญ่หวะ อืม กินที่เจ้าของเอิ้นเพิ่นกินนำเลยติล่ะ
อืม
เพิ่นนั่งเบิ่ง
เดินพี่น้องพี่น้องมากิน
โอ้
อืม
น้ำแน่
ยเหียใจ
เอิ้นพี่น้องกินนำได้ติล่ะลูก
อืม
อืม กินเจ้าของเสยเลย
เนาะ อยากนำ อยากนำบ่
อืม โอ้แบบใหญ่แฮง
โอ้ ยแย่
โอ้ย
เออผู้ซอย
บ่ธรรมดาเด้อ
ผู้ซอย นำแบบบ่เนาะ
น้องก็กัดเอาตัวกัดได้บ่
คักแล้วบาด คักแล้วงาน
โอ้ อืม
คือบ่โซ่ของนะง่ายแฮงเลยพี่น้องเบิ่ง นะ
อืม
เออขนาดลูกสาวกินบ่ได้อุ้ย
โอ้ยคักเข้าไป
ยำได้บ่เนาะ
กินข้าวไงแห้งมันจะค่ะ
อืม
มันสิกล้าก็
พ่อใหญ่ก็แบ่งเอาตัว อืม
เดี๋ยวหนูเอาน้ำมาให้กินเอาไหม
อืม
เดี๋ยวไปเอามาให้
ไปหยัง
เอานะ
อืม
กินอยู่บ่กุ้งสดน่ะ
อืมถูกปะ
โอ้เอาน้ำมาให้กินแล้วบ่ อืมเอามา
อืมกินปลาหมึกก่อนให้กินอยู่
อืม
นะ
มากินให้
น้ำยังขวดบ่เบิดจักเทื่อ
ไม่เลยนะมาให้พ่อใหญ่
อืม
บ่มันให้พ่อใหญ่บ่
อืม
นับผมมาพี่อืมนับไปนับไป พ่อใหญ่กินน้ำก่อน
อืมแต่เนาะพอดีปลาหมึกก็ได้ อืม กินหลายคนสิได้เนาะจังเบิดเร็ว
กินน้ำก่อน
คันเป็นนู่นบอกกินสิบห้าสิบหกนาที กินหลายคน โอ้แซ่บแซ่บ
เอาบ่กินให้ได้บ่ อืมพอแล้วบ่
อืม อืมอืมพอกินหมึกแดงหมึกกินเนี่ย
อืมอันบอกไม่เป็นหน่อยเลย
อิ่มแล้วบัดนี้
อืมอืมแต่ซื้อเบิ้ลนะ นั่นมันน้องแป้งกุ้งเนี่ย
เอากุ้งที่เราลูก กุ้งตัวบักใหญ่เลย
ไก่ซื้อเบิ้ลละ แม่เอาอยู่บนหนวดต้อง
เอาน้ำบ่ นี่น้ำข้างหลัง หาดีไหน เอาเตรียมอยู่บ่
แม่เพชรบ่
เผ็ด อ๋อ
ว่าบ่เพชรนะ
อือหือ
มาแล้วเขามา มามาอีกลูกศิลาคุณผสมละ
บ่มีผู้กินบ่กุ้งนี่โอ้
บอกกินแน่กินแน่
บ่กินมามามาเอาเอง
เออ
แซ่บซะกะดอ
โอ้
รอรอถ่าอยู่เดี๋ยวนี้
บ่รอท่า
มันคำเกรงใจนะ
เออบ่
เดี๋ยวปองกินตอนหนึ่ง
เออเอาคำสุดท้ายเลย
เดี๋ยวจังกินเด้อ
แซ่บแซ่บ
คำใหญ่โพด
อืม
ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้าไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะ
บ๊ายบายนี่ดิ